เจริญพรสาธุชนทุกๆท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2566 ขออำนวยอวยพรด้วยการนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาเป็นพรสำหรับทุกๆท่านในปีพ.ศ. 2566 นี้ พระพุทธองค์ท่านตรัสให้เรานั้นตั้งปณิธานเป็นความเพียร3ประการด้วยกัน ประการที่1เราต้องตั้งความเพียรพยายามที่จะไม่ให้อกุศลคือบาปทั้งหลายเกิดขึ้นมาให้ได้ เราต้องใช้ความเพียรพยายามให้มาก ความเพียรประการที่2เพียรพยายามที่จะทำให้กุศลคือความดีทั้งหลาย ความดีทุกๆประการนั้น ต้องทำให้เกิดขึ้นมาให้ได้ ความเพียรประการที่3คือความเพียรที่ทุกท่านต้องใช้ความพยายามในการอดกลั้นต่อเวทนา คือสิ่งที่มากระทบเราทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ที่ทำให้เรานั้นตกอยู่ภายใต้อำนาจของโลภะคือความโลภ โทสะคือความโกรธเกลียด โมหะคือความลุ่มหลง โดยที่ไม่เข้าใจความเป็นจริง ถ้าเราทำทั้ง3ประการนี้ได้ ชีวิตเรานั้นก็จะมีความสุขตลอดระยะเวลาปีพุทธศักราช 2566 และเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับชีวิตเราในอนาคตต่อไป ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยกันทุกๆท่านทุกๆคน ขอเจริญพร